สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ ตำตุ๊ปุ๊ครับ <laughs> ซื้อร้านคือตะหักเนาะนะ โอ้บรรยากาศร้านดีครับนี่ นี่บ่าวยาวมากกุมภาวาครับผม สาวสี ยาพามากินเขาวอิหยังวะนี่กิน
เขาก็น้ำปลา
กินข้าวกับน้ำปลาญาว่ากินข้าวกับน้ำปลาแซ่บแซ่บว่าซั่น
มาจากโลกกันแล้วก็มากิน บ่ซื้อของกินร้านเพิ่นเขาขอบคุณ
อืม
มันคือจะเขาก็
กินข้าวนี่ต้องมีน้ำปลาว่างขางนี่ยายยายสี
เมื่อวานได้กินข้าวกินทุกอย่าง
กัน เออ เบิ่งมื้อนี้
บ่ใช่บ่ใช่แต่ของหวานบ่ใช่แต่ของละซอง
มื้อนี้มี <laughs> มื้อนี้มีเมนูหยังแหน่มื้อนี้ สาวสีกับยามากินข้าวอยู่กุมภาวาครับเอารถมาเปลี่ยน
อุ้ยเบิ่งหน่อยมากินน้ำ
น้ำมันเครื่อง
แน่แน่น้อง
ซื้อครับพิกัดร้านตำตุ๊ปุ๊นะครับโอ้
วันนี้แล้วมันบ่มีแล้ว
อาหารหลากหลายนะครับผม
น้องยังบ่กินเลย นอนกลับมาบ่เห็นอ่ะ
ไอ้ยิ้ว ไอ้ยิ้วนั่งดีๆค่ะไอ้ยิ้วมานั่งดีๆถือว่าได้กินกุ้ง เนี่ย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 มาเทียบมึงนะ
มาแล้วค่ะ
นี่ครับ อันนี้ตำยังครับนี่
ตำป่า
ตำป่าปูม้า
ปูมาจ้า
โอ้
ไอ้ยิ้วบ่ได้จะกินปูบัดนี้
จานก็จะดีแต่ว่าเนอกกลมหลุดเว้ยเอา เอาสีชิมด้วยเอา
อันนี้ปูนี่กินปะ
เป็นไง ฮะ
มึงอย่ามาถามกินเด้อ
โอ้ จะแซ่บตัวพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยมาถามกิน
เอาเฮียเฮียเฮียชิมด้วยเฮียบัด
แค่นี้ที่กูได้สิให้
ชิมเร็ว
กินกินคำเดียวให้
ย่ำนั่นก็ ย่ำนั่นไป ไปเบิ้งพร้อม <laughs> โอ้เป็นไง
แซ่บ
แจ๊บปากแจ๊บแจ๊บครับพี่น้อง ดีดีอีกหลายเมนูครับเอาเบิ่งเอาเบิ่งเมนูต่อไป
บ่แม่นตั้งอันนี้ล่ะกินยากับเขาโลด
อีกกับเขาอันเดียวเนี่ย
แม่น
โอ้สั่งว่าสิบัดเนาะ
เอาใส่ไก่หั่น
ไก่กำลังทอดอยู่ครับ
วาย ว่าจะไปสอบไปได้แม่บอก
โอ้เสียงเสียงเป็นแต่แซ่บเลยอ่ะ
เพราะว่าที่แล้วสิไปลืมตำลืมผัวนัวลืมเมีย
อันนี้ตำยังครับเนี่ย
ตำหอยโข่งค่ะ
โอ้ตำหอยโข่งครับ ร้านเพิ่นจัดสะอาดสะอาดนี่พี่น้อง
ฝากมาอุดหนุนได้หลายเด้อจ้า
อืม พิกัดพิกัดทางขึ้นไปโรงพยาบาลกุมภาวานะครับเนาะ มาแล้วครับเมนูที่สองครับ อันนี้ตำหอยโข่งหอยหน้าบ้านเฮานะครับผม
ตู้กิน แล้วกินแบบ
กินแน่ เดี๋ยวก่อน
เอา
จ้าจ้ะ
เอาอันสาวสีลองชิมหอยโขงด้วยเอา เนี่ย โอ้หอยโขงมันจะแซ่บครับพี่น้องน้ำสีสัน
เขาเป็นแง่ๆนะ ของ
น้ำ
รู้จักไหม
น้ำประเดี๋ยวเขาไปช่วยโอ้ไปช่วยไปเถอะไปเสีย
เออ อย่าเฝ้าเว้า
มันหน่อยเลย
เออชิมด้วยเอา
โอ้ยของใหญ่
คือปะ โอ้ยจะแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้โหแข็ง
อืมบีบมะนาวใส่พร้อม
หมูเน่าหมูใส่ ก็บอกเจ็ดไม่ใส่มันไปแล้ว
สั่งรถจัดเนาะ
มาอีกแล้วครับ อันนี้ไก่ทอดนะครับผม อืม เอาวางกันนะเอาจานว่างแบ่งผลกันเดือโอ้โห ตำกูซูโอเวนตำตุ๊ปูนะครับ
มันกลุ่มตั้งแต่ปีตะปะ
โอ้
ปี
เจ้าของร้านว่าขันบ่ได้กินนี่มาบ่ถึงบ่ครับนี่ โอ้
อันนี้วันนี้กินอีกวะนี่
เบิ่งอันนี้เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่น้ำครับอันนี้ เอา ให้อันท่านประธานใหญ่ชิมเบิ่งดูเอาตำตุ๊ปูเหนียว
ไหนก็ถึงกินได้
โอ้ก็กินตำบักหุ่งกันที่เนาะมันกินได้ให้เนาะ
อันนี้นะมันแสบ
อืม
บักลากินมานี่
อืม
กินมาเป็นหนังว่าใครใครเป็น
กลุ่มผู้สวยระวัง
เอา เป็นไงตุ๊ปูวะสาวสี
คนบอกก็พูดเลย
คนไม่ใช่คน
ใส่ตุ๊ปูหม้องไหนเอาตุ๊ปูหม้องนี้โอ้
มองหันว่ามันตุ๊กกูมองหันป้อมป้อม
อืม ตอนมาคือบ่มีปะ มามันเป็นน้ำซื้อร้านเด้อกันเนาะ
ต้องต้องเห็นให้เขากับร้านจึงไม่กิน
อืม อืม สีสันได้เลยครับพี่น้อง นะครับ ฝากร้านอีกร้านหนึ่งนะครับเอ่อตำตุ๊ปุนะครับอยู่กุมภวาปีนะครับถนนทางขึ้นไปโรงพยาบาลใหญ่นะครับผม เอ่อ อาหารอร่อยแซ่บ
บ้านมันเป็นจังซี่ล่ะ
ครับแม่ค้าอู้ แม่ค้าก็หุ่นดีดีดอกกินแต่ตำบักหุ่งอะไรบุ เออ นี่นะครับ ฝากไปกับบรรยากาศตำตุ๊ปุ นี่ครับ ครับฝากไปกับบรรยากาศนี้นะครับ สาวสีครับโอ้เอา
อืมตำปม
ทำปุ่มฝากพี่ฝากน้องนะครับผม โอ้ ทำกุ้งกุ้งสดพร้อมทีนี่
แม่น
แล้วมาว่างไป
ปรุงด้วยแบบสด
อืม อืมสดสดดีครับ อาหารอร่อยว่าท่านสาวสีว่าเอา
นิวกินมันนี่กุ้ง
สดแบบใส่จุดเดียว
ใส่นะบักนาว นิวกินมันนี่กุ้งคือว่าบีบบักนาวใส่
อืมครับโอ
ไอ้นิ้ว
ครับผม ครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเออท่านประธานท่านประธานไงคนแล้วคนอีกก็บ่กินดอก <laughs> เออครับบ๊ายบายครับโอ้บรรยากาศร้านดีครับสะอาดสะอ้านครับ